ขั้นตอนการแจ้งแก้ไขปัญหาผ่านแอปพลิเคชัน KHOHONG Smart City เปิดแอปพลิเคชัน khohong Smart City บนหน้าจอมือถือของท่าน กดเลือกเมนู แจ้งแก้ไขปัญหาเพื่อเข้าสู่หน้าแบบฟอร์มแจ้งขอรับบริการ เลือกหัวข้อเรื่องที่ท่านต้องการแจ้งแก้ไขปัญหา ระบบจะลิงก์เข้าสู่หน้าล็อกอินผ่านแอปพลิเคชัน LINE โดยอัตโนมัติ เลือกผูกบัญชีเพื่อลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน LINE กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วน เมื่อกรอกครบแล้ว ให้ติ๊ก ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วกดลงทะเบียน หลังจากนั้นกดเลือกที่ชื่อโปรไฟล์ที่ท่านทำการลงทะเบียนไว้ที่มุมบนขวามือ กดเลือกเมนูแบบฟอร์มแจ้งแก้ไขปัญหา เพื่อกลับเข้าสู่หน้าแบบฟอร์มแจ้งขอรับบริการ แล้วเลือกหัวข้อเรื่องที่ต้องการแจ้งแก้ไขปัญหาอีกครั้ง กดเลือกยอมรับข้อกำหนดการร้องเรียน เพื่อเข้าสู่หน้าการแจ้งแก้ไขปัญหา ใส่รายละเอียดที่ต้องการร้องเรียนแล้วกดตกลง เพียงเท่านี้คำร้องของท่านก็จะส่งถึงเรา khohong Smart City คอหงส์ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว